สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาเดินตลาดนัดอาทิตย์กันนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะแล้วก็มีงบคนละ100นะคะแบ่งเสื้อผ้าให้พวกเราทั้งสองคนนะคะในโซนเสื้อผ้าแห่งนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าพวกเราจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แล้วก็มาถึงจุดขายเสื้อแล้วนะคะ เสื้อตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ เสื้อที่เอาไว้เวลาอากาศหนาวนะคะ เราก็จะแมทกันได้นะคะ แบบนี้เลยสวยๆ
ขาดนิดนึงเสียดาย
นะคะ เป็นเสื้อแบบไหมพรมน่ารักน่ารักวิ้งวิ้งนะคะ น่ารักสำหรับช่วงฤดูหนาวพอดีค่ะ พอ อันนี้นะคะเป็นสำหรับคนที่ชอบใส่เสื้อขอบหรือว่าเสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ได้ชุดแมทแล้วนะคะกับกระโปรงสีขาวเป็นไง เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูนะคะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง 100 บาท ตอนนี้ก็หมดไป 40 บาทนะคะ เจอครูใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
ครูปกครองคนสวย
จ้า
วันนี้มาทำอะไรที่ตลาดอาทิตย์คะ
วันนี้มาหาเสื้อชุดธีมเขียวแดง จะไปงานวันปีใหม่ของโรงเรียน
โอ้งานปีใหม่
งานปีใหม่โรงเรียน หาเขียวแล้วยังไม่ได้แดงเลย เนี่ยเดิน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 เหงื่อแตกจนไม่สวยแล้วตอนแรกสวยกว่านี้ เนี่ยตอนนี้คนสัมภาษณ์สวยกว่าแล้ว นะเก่งมากเลยกลุ่มนี้ ตามครูไหมจนเจอเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าตัวละ50กางเกงมีสีสินค้าลงกันใส่กองกันอยู่ต้นตัวละ100 บาททุกตัว ตัวละ43ตัวละ
What is your name?
นะครับ
My name is Alexis.
ของ
Okay, what are you doing today?
Today I'm buying some clothes.
Some clothes, right? What favorite clothes do you like?
In this market, I like to buy a t-shirt over there.
Okay. Okay, so do you get some anything?
No, today I didn't get anything, but I just arrived.
Oh, just alright. Okay. Thank you, Mister.
Thank you.
Nice.
ก็อันนี้นะครับเป็นเสื้อที่ได้จากการเดินตลาดวันอาทิตย์นะครับราคาอยู่ที่ตัวละ100 บาทเองครับ
ของที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแมทให้ดูนะคะ
ก็สวัสดีครับเดี๋ยว นะครับ เราจะมารีวิวเสื้อจากที่เราได้มาจากตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ นะครับ นี่เสื้อก็ จะประมาณนี้ครับนี่ ลายก็จะเป็นลายนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ
เสื้อที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็จะเป็นเสื้อนอกค่ะ ราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เสื้อในก็จะเป็นเสื้อราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แมทกับกระโปรงสีขาวได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มอ c เซสซอรี่อะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาสร้อยมาใส่ได้นะคะ หรือว่าเป็นพวกกำไลข้อมืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากดูแบบแบ๊วๆนะคะ สามารถใส่กระเป๋าฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะ แต่งตัวตามสไตล์ของตัวเองนะคะ แต่ละคนแต่ละสไตล์มันจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการแต่งตัวของเรานะคะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะคะ เรื่องของตลาดวันอาทิตย์นะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาเดินตลาดวันอาทิตย์เยอะๆกันเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวแต่ละเสื้อแต่ละเสื้อ
แต่ละเสื้อ
เพราะว่าตลาดวันอาทิตย์นะคะ เป็นศูนย์รวมของการซื้อเสื้อผ้าอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของจังหวัดสงขลาค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย